สวัสดีค่ะ นักเรียนทุกคนค่ะ วันนี้พบกับครูกิ๊กอีกแล้วนะคะ ในรายวิชาพละศึกษาค่ะสำหรับวันนี้ครูกิ๊กจะสอนในเรื่องของการบริหารร่างกายประกอบจังหวะค่ะ เรามาเรียนรู้กันเลยค่ะว่ามีอะไรกันบ้างค่ะ กิจกรรมเข้าจังหวะ หมายถึงการเคลื่อนไหวร่างกาย ไปตามจังหวะอย่างมีแบบแผนและขั้นตอนค่ะทำให้เกิดความสนุกสนาน เพลิดเพลิน และยังทำให้ร่างกายแข็งแรง ฝึกการเป็นผู้นำและก็ผู้ตาม และยังสามารถปรับตัวเองให้เข้ากับสังคมได้ดีด้วยค่ะ รูปแบบการเคลื่อนไหวของกิจกรรมเข้าจังหวะนะคะ เป็นการบริหารร่างกายที่เป็นไปตามจังหวะนับนะคะ ซึ่งในหนึ่งท่าจะมีจังหวะนับ 2 จังหวะดังนี้ค่ะ อันดับแรกนะคะท่ากายบริหารตามจังหวะนับ 4 จังหวะนะคะ เรามาดูตัวอย่างของท่าบริหารตามจังหวะนับ 4 จังหวะกันเลยค่ะ อันแรกนะคะท่าเตรียมอยู่ในท่าตรงนะคะ เรายังไม่นับจังหวะในท่าเตรียมนะคะ ท่าที่1นะคะกางเท้าออกเล็กน้อย เอามือไว้ที่กลางหน้าอกนะคะ นับจังหวะ 1 2 3 และกลับมาท่าเตรียม 4 ค่ะ อีกครั้งนะคะ 1 2 3 4 ค่ะ 2 นะคะท่ากายบริหารตามจังหวะนับ 8 จังหวะนะคะ เดี๋ยวเรามาดูตัวอย่างของท่าบริหารกันเลยค่ะ ท่าเตรียมนะคะยืนในท่าตรงเหมือนเดิมค่ะ จังหวะที่ 1 ค่ะ 1 2 3 4 5 6 7 และ 8 ค่ะ อีกครั้งนะคะ 1 2 3 4 5 6 7 8 ค่ะท่ากายบริหารส่วนต่างๆของร่างกาย เป็นการเคลื่อนไหวร่างกายในท่าทางต่างๆ ประกอบจังหวะที่เรานับกันเมื่อกี้นะคะ เรามาดูวิธีการฝึกปฏิบัติว่ามีอะไรกันบ้างกันเลยค่ะ ท่าที่1นะคะ การบริหารคอนะคะ โดยมีท่าดังต่อไปนี้นะคะ ท่าแรกค่ะอยู่ในท่าเตรียม จังหวะที่ 1 มือเท้าเอวค่ะ ก้มศีรษะลง นับ 1 เงยศีรษะขึ้น นับ 2 เงยศีรษะ นับ 3 และ 4 ค่ะ อีกครั้งนะคะ 1 2 3 4 ค่ะ ท่าที่2นะคะ การบริหารไหล่และแขนนะคะ เรามาดูการปฏิบัติกันเลยค่ะ เริ่มแรกนะคะ ท่าเตรียมอยู่ในท่าตรงเหมือนเดิมค่ะ จังหวะที่ 1 ค่ะ กางแขนออกแบบนี้นะคะ 1 2 3 4 ค่ะ อีกครั้งนะคะ 1 2 3 4 ค่ะ ท่าที่ 3 นะคะ การบริหารเอวนะคะ โดยท่าเตรียมเหมือนเดิมเลยค่ะ จังหวะที่ 1 กางขาออกค่ะ 1 2 3 4 อีกครั้งนะคะ 1 2 3 4 ค่ะ ท่าที่ 4 นะคะ การบริหารสะโพกและต้นขานะคะ โดยท่าเตรียมอยู่ท่าตรงเหมือนเดิมค่ะ จังหวะที่ 1 มือเท้าเอวนะคะ ขาไปด้านหน้า 1 2 3 4 5 6 7 8 อีกครั้งนะคะ 1 2 3 4 5 6 7 8 ค่ะ ท่าที่ 5 นะคะ การบริหารเข่าและข้อเท้านะคะ ท่าเตรียมอยู่ท่าตรงเหมือนเดิมเลยค่ะ วิธีการนะคะ มือเท้าเอว ยกส้นเท้าขึ้น จังหวะที่ 1 2 3 4 ค่ะ อีกครั้งนะคะ 1 2 3 4 ค่ะ การปฏิบัติท่าทางกิจกรรมเข้าจังหวะ และการบริหารส่วนต่างๆของร่างกาย เราควรเลือกท่าทางที่ไม่ยากนัก เพราะถ้าหากเราเลือกท่าทางที่ยากจนเกินไปนั้น จะทำให้กล้ามเนื้อของเราเกิดการบาดเจ็บได้นะคะ และเรายังสามารถนำท่าทางกิจกรรมเข้าจังหวะ และการบริหารส่วนต่างๆของร่างกายนี้ มาประกอบเพลงเพื่อเกิดความสนุกสนาน และยังทำให้ร่างกายแข็งแรง จิตใจร่าเริงแจ่มใสด้วยค่ะ เป็นไงกันบ้างคะสำหรับบทเรียนนี้เป็นการบริหารร่างกายประกอบจังหวะ นักเรียนสามารถฝึกปฏิบัติ แล้วอย่าลืมอัดคลิปวิดีโอการบริหารร่างกายประกอบจังหวะ มาให้คุณครูได้รับชมด้วยนะคะสำหรับวันนี้ครูกิ๊กต้องลาไปก่อน แล้วเจอกันในบทเรียนหน้า วันนี้บ๊ายบายค่ะ